หลังนี้ โอ้ ติดอยู่นะครับท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ ครับ ดูแขนผมแล้วครับ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับผม ครับ วันนี้จะปามาใส่เบ็ดนะครับผม ครับ เหยื่อวันนี้เป็นเขียดนะครับ เขียดนี่ก็ลุงศรีส่องมาหื้อนะครับผม ขอบคุณลุงศรีจะนักนะครับผม พอดีผมบ่ได้มีเวลาไปเซาะเลยนะครับเนาะ บ่ได้มีเวลาไปส่องเลยนะครับเนาะ ลุงศรีก็ส่องมาหื้อนะครับ ขอบคุณลุงศรีจัดนักนะครับเนาะ นี่ได้ก็เป็นหลายหลายร้อยตัวเลยนะครับ ครับ หมายที่ผมจะใส่ก็ เดี๋ยวผมจะเลาะคันถนนเนี่ยนะครับ เลาะฮิมเสาไฟฟ้านะครับ เดินตรงไปปู๊นนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เป็นหมายที่น้ำมันท่วมนะครับผม น้ำท่วมนานะครับ มืดฝนมาแหมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ นี่ชมบรรยากาศตวยนะครับเนาะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะขอปักเบ็ดไปก่อนนะครับผม ครับ อันนี้เราไปเริ่มใจ๊กันรอบแรกเลยนะครับผม ครับ ว่ารอบนี้จะได้ปลากี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินยาวเลยนะครับเนาะ หลังนี้บ่ติด บ่กิ๋นเตื้อนะครับ หลังแรกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลุ้นหลังต่อไปเลยนะครับผม หลังนี้เขียดก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ลุ้นหลังต่อไปนะครับ หลังต่อไป โอ้ หลังนี้มันยังกิ๋นนะครับท่านผู้ชม โอ้ หลังนี้ป๋าติดนะครับผม นะครับ มาแล้วครับผม ตัวแรกนะครับ ปลาหลิมนะครับ ปลาหลิมน้อยนะครับ ช่อนน้อยนะครับ มัน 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 มันครับผม ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บป๋าก่อนนะครับเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปเลยนะครับผม ครับ เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยนะครับ ลุ้นหลังต่อไปเลยนะครับผม หลังในนี้เขียดยังมีเหมือนเดิมอยู่นะครับ หลังต่อไปนะครับ หลังนี้เหยื่อหมดนะครับผม นะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม ครับ หลังต่อไปเลยนะครับ หลังนี้เขียดอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังนี้เขียดก็อยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับผม มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ป๋ากิ๋นก่อครับ หลังนี้ป๋าน่าจะกิ๋นนะครับผม โอ้ นี่ครับ ป๋าติดแหมตั๋วแล้วนะครับผม ได้นี่แหมตั๋วแล้วครับ ปลาช่อนนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ด เก็บป๋าก่อนนะครับผม แล้วก็เติมเหยื่อ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดหลังต่อไปเลยนะครับผม ครับ ดูหลังต่อไปเลยนะครับผม หลังนี้เขียดมีเหมือนเดิมนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับผม หลังต่อไป หลังปุ้นป๋ากิ๋นก่อนนะครับ ดูหลังนี้ก่อนนะครับ หลังนี้เขียดอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาดูหลังนี้นะครับผม หลังนี้ไปก้องขี้โคขี้หญ้าพุ้นแล้วครับ บ่ติดเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ไปก้องใส่กิ่งหนามให้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม ครับ ดูหลังต่อไปเลยนะครับผม หลังนี้เขียดอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้ มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ป๋ายเบ็ดอยู่ลุ่มปะครับ หมูจะติดก่อนนะครับผม หลุดไปหานะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ มาดูหลังนี้นะครับผม หลังนี้รู้สึกว่าป๋าจะกิ๋นนะครับผม นะครับ ผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้โห นะครับผม ปลาดินปลาช่อนนั่นนะครับ นี่นะครับผม มาแล้วครับ ได้แล้วครับ แหมตวงนะครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บป๋าก่อน แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อ แล้วก็ไปลุ้นหลังต่อไปเลยนะครับผม ครับ ไซส์งามอยู่นะครับผม ครับ ลุ้นหลังต่อไปเลยนะครับ หลังนี้เหยื่อยังมีเหมือนเดิมนะครับ โอ้ หลังนี้ยังได้นะครับท่านผู้ชมครับ อะหยังกิ๋นนี่ หอยกิ๋น นะครับ งู งูกิ๋นนะครับผม หมานงูแต๊นะครับ โอ้ ดูหลังนี้แหมหลังนะครับท่านผู้ชมครับ ปุ้นอะ ป๋าจมอยู่ในน้ำครับ ป๋าติดก่อนนะครับ อะหยังกิ๋นนี่ บ่ติดสักกำนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปเลยนะครับ ครับ ลุ้นหลังต่อไปเลยนะครับผม โอ้โห มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ติดอย่างก้านี่ครับ หลังนี้ โอ้ ติดอยู่นะครับท่านผู้ชม ปาดโธ่ โอ้ ท่านผู้ชมครับ ปาดโธ่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมดึงมาก่อนนะครับ โอ้ ปลาดุกยักษ์ครับผม ปาดโธ่ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดเลยครับ โธ่ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ โธ่ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวให้มันอยู่นิ่งก่อนนะครับ ดูแขนผมนะครับ นะครับ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ขนาดเลยครับผม โอ้ ปลาดุกนะครับ กินเขียดนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ น่าจะเกือบเป็นกิโลผมนะครับเนี่ยครับ ดูแขนผมนะครับ ใหญ่ขนาดเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ นะครับ ประมาณศอกหนึ่งนะครับผม โอ้ อีกานะครับเนาะครับ ฝากผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ตวยนะครับเนาะ หากชอบคลิปตี้ว่าเซาะว่าหากินอี้นะครับ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตวยนะครับผมครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ไปดูหลังต่อไปเลยนะครับผม หลังนี้เขียดตายนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ โอ้ หลังนี้ปลากินนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ นี่กินได้ครับผม ได้แหมตวงแล้วครับ ปลาช่อนนะครับผม นี่ครับ ไซส์ถือว่างามเลยนะครับผม ดิ้นแฮงดีขนาดนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนนะครับผม ครับ มาสรุปรอบแรกนะครับผม รอบแรกก็ได้ปลาอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับผม ครับ ปลาดุกตัวหั้นตัวใหญ่เลยนะครับผม ดุกยักษ์นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปใจ๊แหมรอบนะครับเนาะ แล้วก็ลวดเก็บเบ็ดมาเลยนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นรอบที่สองแหมกำนะครับผม เดี๋ยวขอพักแหมสักกำก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เราไปใจ๊รอบสองกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะลวดเก็บเบ็ดมาเลยนะครับผม ครับ รอบแรกก็ได้ไปละห้าตัวนะครับเนาะ ปลาดุกใหญ่ได้ไปละหนึ่งตัวนะครับ มาลุ้นรอบนี้นะครับ ว่าปลาจะติดแหมก่อนะครับผม หลังนี้เป็นไงครับ เขียดยังมีเหมือนเดิมอยู่นะครับผม ลุ้นหลังต่อไปต่อนะครับ หลังต่อไปหลังนี้นะครับ หลังนี้เขียดยังอยู่ยังเก่าอยู่นะครับเนาะ อยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ ต่อไปหลังนี้ หลังนี้ก็บ่กิ๋นเตื้อนะครับผม ต่อไปหลังในหั้นก็บ่กิ๋นเตื้อนะครับ โอ้ หลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ปลาหลิมน้อย ปลาช่อนน้อยนะครับ นะครับ นะครับผม มาแล้วครับ ตัวแรกในรอบที่ 2 นะครับผม ลื่นเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวผมผ่อก่อน ถ้าลื่นลึกก็ต้องตัดสายนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บป๋าก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปนะครับผม ป๋าน่าจะลื่นเบ็ดลึกนะครับ เดี๋ยวผมตัดสายออกก่อนนะครับผม ครับ ได้แล้วครับ <coughs> ตัวแรกในรอบที่ 2 นะครับเนาะ ครับผม ครับ ลุ้นหลังต่อไปเลยนะครับผม หลังนี้เขียดอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ หลังนี้เขียดอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ น่าจะบ่กิ๋นนะครับ มันลมตวยนะครับท่านผู้ชมครับ ต๋อนนี้นะครับ น้ำมันเป๋นคลื่นเป๋นคลื่นเลยนะครับผม หลังนี้ก็ยังบ่กิ๋นเตื้อนะครับ ลมมันมาเป๋นคลื่นตวยนะครับ หลังต่อไปนะครับ หลังนี้ก็ยังไม่กินนะครับ หลังนี้ก็ยังบ่กิ๋นเตื้อนะครับ เขียดอยู่เหมือนเดิม ต่อไปหลังหน้านี้ เขียดก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ มันบ่กิ๋นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลังหน้านี้ก็ยังบ่กิ๋นเตื้อ หลังนี้ก็ยังบ่กิ๋นเตื้อนะครับ หลังนี้เหยื่อหมด หลังนี้ก็ยังบ่กิ๋นเตื้อนะครับ หลังนี้เขียดต๋าย หลังนี้เขียดอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังนี้ก็เขียดอยู่เหมือนเดิม โอ้ ก้างขาวเพียก <laughs> อันนี้ก็บ่กิ๋นนะครับ อันนี้ก็บ่กิ๋น หลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ โอ้ โอ้ เนี่ยครับผม ได้นี่แหมตั๋วแล้วครับ ตัวที่สองนะครับ โอ้ อ้วนโอ้ กิ๋นเขียดนะครับ นะครับ ก่อน เนี่ยครับผม ได้นี่แหมตั๋วแล้วนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาดูหลังตะกี้ หลังหน้านี่นะครับ ผมได้ยินเสียงป๋ากิ๋นนะครับ หลังหน้านี่ โอ้ นะครับท่านผู้ชมครับ เบ็ด ป๋ายเบ็ดแล้วครับ โก้งอยู่ลุ่มปู้นน่ะ ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้ มันไปติดยังไงนี่ โอ้ละ เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ติดก่อนนะครับเนี่ย โอ้ ติด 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 ติดอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้ หลุด <laughs> มันกิ๋นบ่แต๊นะครับ นะครับ เขียดยังอยู่นี่อยู่นะครับ โอ้ เสียดายนะครับเนาะ ของแง่งเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับ มาดูหลังนี้นะครับ โอ้ หลุดแหมแล้วครับผม น่าจะเป๋นปลากดอะครับท่านผู้ชมครับ มันกิ๋นบ่แต๊นะครับ นะครับ ขอเบ็ดติดนี่อยู่นะครับ เสียดายนะครับเนาะ นะครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ ดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ก็ยังบ่กิ๋นเตื้อนะครับผม หลังต่อไปนะครับ โอ้ หลังต่อไป หลังนี้ ป๋ากิ๋นนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ มันจังไปกล้องนะครับ นะครับผม ได้มาแหมตั๋วแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บป๋าก่อนนะครับผม ช่อนน้อยนะครับ ดูหลังต่อไปเลยนะครับ หลังต่อไป หลังนี้ผมได้ใส่สักกำครับ หลังนี้น่าจะไม่ได้ใส่นะครับ ดูหลังต่อไปหลังนี้นะครับ หลังนี้เขียดอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับผม นะครับ ครับ มาสรุปผลงานรอบที่ 2 นะครับผม รอบที่ 2 นี้ได้อยู่สี่ตั๋วนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ แล้วก็อันนี้เป็นผลงานรอบแรกนะครับผม ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตั๋วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาจั่งดูนะครับเนาะ ว่าป๋ารวมจะได้เต้าใดนะครับผม ครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาจั่งดูนะครับผม ครับ ผมกองตะเพะก่อนนะครับ ยกผ่อนะครับผม อยู่ตี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ พอดีมันบ่ชัดนะครับ อยู่ตี้ 2 โล 4 ขีดนะครับผม หักกระชังนี้ออกน่าจะประมาณสัก 3 4 5 ขีดนะครับ น่าจะได้อยู่ตี้ราวๆ 2 กิโลนะครับผม นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับ กับหมายนี้นะครับผม นะครับ ก็ฝากผู้ชมทุกท่านตวยนะครับเนาะ หากชอบคลิปตี้ว่าเซาะว่าหากิ๋นอย่างอี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหื้อกั๋นตวยนะครับผม นะครับ ปลาดุกตั๋วใหญ่ขนาดเลยนะครับเนาะ ครับ ก็คลิปนี้ผมขอปอเต้าอี้ก่อนนะครับผม พอดีเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ ครับ ปะกั๋นคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ใหญ่ขนาดเลยนะครับ